สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่เราได้รับมากันนะคะ เป็นเรื่องของบุคคลที่น่าสนใจมากจากสมัยพุทธกาลค่ะ
ครับผม
ท่านเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุด 5 ท่านในยุคนั้นเลย ชื่อว่าชฎิลเศรษฐีค่ะ
ใช่ครับชฎิลเศรษฐี
ที่น่าทึ่งมากๆก็คือความร่ำรวยของท่านนี่มาจากภูเขาทองคำที่ผุดขึ้นมาเองด้วยอำนาจบุญ
ครับ เรื่องราวทำนองนี้จากพระไตรปิฎกนี่ให้แง่คิดที่ลึกซึ้งเสมอเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องกฎแห่งกรรม
ค่ะ
ซึ่งประวัติของชฎิลเศรษฐีที่เราจะคุยกันวันเนี้ยจากเอกสารเนี่ยแสดงให้เห็นพลังของบุญแล้วก็กรรมที่ส่งผลเป็นรูปธรรมชัดเจนมากครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จุดเริ่มต้นชีวิตท่านนี่ก็ไม่ธรรมดาเลย เกิดที่กรุงพาราณสี
ครับพาราณสี
คุณแม่ท่านเป็นธิดาเศรษฐีถูกเลี้ยงดูอย่างดีเลยนะคะ แต่ว่าไปพบรักกับวิทยาธรเข้า
อือหือ วิทยาธร
ค่ะ จนตั้งครรภ์ขึ้นมา ทีนี้เพื่อปกปิดเรื่องนี้ ทารกน้อยก็เลยถูกใส่ในภาชนะลอยไปตามแม่น้ำคงคาค่ะ
โอ้ฟังดูชีวิตเริ่มต้นน่าหวาดเสียวเหมือนกันนะครับ แต่ก็นับว่าโชคยังดีที่มีคนมาช่วยไว้ทัน
ใช่ค่ะ ใครมาช่วยหรอคะ
เป็นหิงอุปถากนะครับ คนใกล้ชิดที่คอยดูแลพระมหากัจจายนะ ซึ่งเป็นพระเถระองค์สำคัญไปพบเข้าพอดี
อ๋อค่ะ
ก็เลยรับไปเลี้ยงดูแล้วก็ตั้งชื่อว่าชฎิล เพราะตอนเจอเนี่ยผมเผ้ายุ่งเหยิงเหมือนพวกนักบวชชฎิลสมัยก่อนนะครับ
อ๋อ ที่มาของชื่อ
ครับ ตอนแรกหญิงท่านนี้ก็ตั้งใจจะให้บวชนะครับ
แต่เห็นว่าได้ไม่ได้บวชตอนเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พออายุได้7 ขวบ พระมหากัจจยนะท่านกลับใช้ญาณทัศนะมองเห็นว่า
ค่ะ
เด็กคนนี้มีบุญมาก ควรจะไปใช้ชีวิตฆราวาสสร้างบารมีทางโลกก่อน ยังไม่ถึงเวลาบวช
แล้วท่านทำยังไงต่อคะ
ท่านก็เลยส่งไปอยู่กับอุบาสกท่านหนึ่งที่เมืองตักศิลาครับ เป็นอุบาสกที่มั่งคั่งอยู่
แล้วที่ตักศิลานี่เองที่บุญของท่านเริ่มแสดงผลชัดขึ้นใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก คืออุบาสกท่านนี้มีสินค้าที่เก็บไว้ในคลังแบบขายไม่ออกมา 12 ปีแล้วนะ
โอ้โห 12 ปี
ใช่ครับ พอลองฝากให้ชฎิลช่วยดูแลแค่วันเดียวเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ปรากฏว่าสินค้ากองนั้นขายหมดเกลี้ยงเลย
ฮะ จริงเหรอคะ วันเดียวเนี่ยนะ
ครับผม เชื่อกันว่าเป็นเพราะบุญของชฎิลนี่แหละ ดลใจให้คน เทวดาช่วยให้คนมาซื้อไปจนหมดเกลี้ยงเลย เป็นสัญญาณแรก ๆ เลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ และจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้ท่านกลายเป็นมหาเศรษฐีเลยล่ะคะ คือตอนไหน
ก็ตอนที่ชฎิลเติบโตเป็นหนุ่มแล้วแหละครับ ได้แต่งงานกับลูกสาวของอุบาสกท่านนั้น
ค่ะ
อุบาสกก็ใจดีสร้างบ้านใหม่ให้ ทีนี้ในวันที่กำลังจะย้ายเข้าบ้านใหม่นี่แหละครับ พอชฎิลกำลังจะก้าวเท้าเหยียบธรณีประตูบ้านเท่านั้นเอง
เกิดอะไรขึ้นคะ ลุ้นเลยค่ะ
เกิดเหตุอัศจรรย์ครับ ภูเขาทองคำ
ภูเขาทอง
ใช่ครับ ภูเขาทองคำขนาดใหญ่สูงถึง 80 ศอก ผุดขึ้นมาจากพื้นดินหลังบ้านเลย
โห สูง 82 นี่มันมหัศจรรย์มาก ๆ เลยนะคะ
ครับ แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ทองคำนี้เป็นสมบัติประเภทที่เรียกว่าอจินไตย
อาจินไตย
คือเป็นสมบัติที่เกินความคิดคนธรรมดาจะเข้าใจได้ แล้วก็มีเงื่อนไขพิเศษคือ มีเพียงตัวชฎิลเอง กับบุตรชายคนเล็กของท่านเท่านั้นที่จะตักเอาทองคำนี้ไปใช้ได้
อ้าว คนอื่นเอาไปไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้เลยครับ คนอื่นมองเห็นแต่ตักไปใช้ไม่ได้ ด้วยเหตุนี้แหละครับ พระราชาพอทราบเรื่อง ก็เลยแต่งตั้งให้เป็นชฎิลเศรษฐีอย่างเป็นทางการเลย
โอ้โห มีภูเขาทองเป็นของตัวเอง แถมมีแต่ตัวเองกับลูกชายที่ใช้ได้ สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แต่ถึงจะรวยขนาดนี้ สุดท้ายท่านก็ไม่ได้ยึดติดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พอถึงช่วงวัยหนึ่ง ท่านก็เริ่มเห็นว่าการครองเรือนทรัพย์สมบัติพวกนี้ มันก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง
ค่ะ
ทั้งเห็นว่าการบวชนี่แหละคือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ก็เลยตัดสินใจสละสมบัติ มอบภูเขาทองให้บุตรชายคนเล็กดูแลต่อ แล้วท่านก็ออกบวช
แล้วก็บรรลุธรรมในที่สุด
ครับ ไม่นานท่านก็ปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยครับ
แต่เรื่องน่าจะยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เหมือนเอกสารจะอธิบายย้อนไปถึงสาเหตุด้วยว่าทำไมตอนเด็กต้องถูกลอยน้ำแล้วภูเขาทองนี่ลาจากไหน
ใช่ครับ เอกสารได้ชี้ไปถึงกรรมในอดีตชาตินู้นเลย สมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อน คือพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ นานมากเลยนะคะ
ครับ ในชาตินั้นน่ะท่านชฎิลเศรษฐีเกิดเป็นช่างทองครับ
เป็นช่างทองแล้วไปทำกรรมอะไรไว้คะ ถึงต้องเจอเรื่องทั้งร้ายทั้งดีขนาดนี้
คือตอนนั้นมีการสร้างพระเจดีย์ทองคำองค์ใหญ่มาก สูงถึง1 โยชน์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
โอ้โห ใหญ่มาก
ครับ แต่ว่าสร้างไปสร้างมาทองคำที่เตรียมไว้ดันไม่พอใช้ ทีนี้ก็มีพระอรหันต์รูปหนึ่งท่านมาช่วยบอกบุญกับช่างทองคนนี้แหละ
ค่ะ
แต่บังเอิญว่าช่วงนั้นน่ะท่านช่างทองกำลังอารมณ์ไม่ดีกำลังทะเลาะกับภรรยาอยู่พอดีเลย
อ้าว จังหวะไม่ดีเลย
ใช่ครับ พอพระอรหันต์มาบอกบุญ ด้วยความที่กำลังโกรธอยู่ ก็เลยเผลอพลั้งปาก พูดจาไม่ดีออกไปว่า จงโยนพระศาสดาของท่านลงน้ำไปเสียเถิด
โห แค่คำพูดพลั้งเผลอตอนโกรธนี่มันส่งผลร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ในทางพุทธศาสนาถือว่าหนักมากนะครับ เพราะเป็นการล่วงเกินสิ่งที่ควรเคารพสูงสุดอย่างพระพุทธเจ้า แม้จะพูดไปด้วยอารมณ์โกรธก็ตามที
และท่านทำยังไงต่อคะ พอรู้ตัว
พอได้สติ ท่านก็ตกใจมาก สำนึกผิด รีบไปขอขมาพระอรหันต์รูปนั้นทันที พระอรหันต์ท่านก็เมตตา แนะนำว่าในเมื่อได้ล่วงเกินไปแล้ว ให้สร้างบุญใหญ่เพื่อการไถ่โทษ
ให้ทำบุญอะไรคะ
ท่านแนะนำให้สร้างหม้อดอกไม้ทองคำ3ใบ ไปบรรจุไว้ในพระเจดีย์ทองคำองค์นั้น ซึ่งท่านช่างทองกับบุตรชายคนเล็ก ก็ได้ตั้งใจทำบุญนี้อย่างดีที่สุดเลยนะครับทำอย่างประณีตงดงามมาก
อ๋อ ทำกับลูกชายคนเล็กด้วย
ใช่ครับ ลูกคนอื่นไม่ได้ร่วมทำด้วย มีแค่ท่านกับลูกชายคนเล็ก
นี่เองสินะคะ คือที่มาของผลกรรมและผลบุญที่ท่านได้รับในชาติสุดท้าย
ชัดเจนเลยครับ ผลกรรมจากการพูดล่วงเกินพระพุทธเจ้าด้วยความโกรธในตอนนั้นทำให้ท่านต้องประสบเคราะห์ คือถูกทิ้งลงน้ำถึง7อัตภาพหรือ7ชาติ
7ชาติเลยเหรอคะ
ครับ ส่วนผลบุญจากการตั้งใจถวายหม้อดอกไม้ทองคำซึ่งเป็นวัตถุทานที่ประณีตเลอเลิศโดยเจตนาที่บริสุทธิ์ ถวายต่อเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม คือพระอรหันต์และพระเจดีย์
ค่ะ
บุญนั้นก็ส่งผลให้เกิดภูเขาทองคำขึ้นมาในชาติสุดท้ายนี้ แล้วก็มีเพียงท่านกับบุตรชายคนเล็ก ที่เคยร่วมสร้างบุญกันมาเท่านั้น ที่สามารถเข้าถึงใช้ประโยชน์จากสมบัตินี้ได้ เป็นความเชื่อมโยงที่ตรงไปตรงมามากๆครับ
เรื่องราวของชฎิลเศรษฐีนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนจริงๆนะคะว่าการกระทำและคำพูดของเราเนี่ยมันส่งผลเสมอจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
แม้แต่คำพูดที่พลั้งเผลอไปตอนอารมณ์ไม่ดีก็ยังนำมาซึ่งผลที่ไม่คาดคิดได้ในขณะเดียวกันการทำความดีทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์กับบุคคลหรือสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยก็สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกินจินตนาการได้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ เป็นเครื่องเตือนใจได้อย่างดีว่า ทุกการกระทำของเรานี่แหละครับ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ทางกาย วาจา หรือแม้แต่ทางใจ ล้วนมีผลตามมาเสมอ แล้วก็พลังแห่งบุญที่ทำด้วยองค์ประกอบที่บริสุทธิ์ครบถ้วนนี่ มันมีอานุภาพมหาศาลจริงๆ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่าสิ่งที่เราทำหรือบางทีแค่คิดในวันนี้เนี่ยมันกำลังก่อร่างสร้างอนาคตแบบไหนให้กับตัวเราเองไม่ว่าจะในปัจจุบันหรือในวันข้างหน้าก็ตามเป็นเรื่องที่ทิ้งคำถามให้เราได้กลับไปใคร่ครวญกันได้ดีทีเดียวค่ะสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวของชฎิลเศรษฐีในวันนี้ก็มีประเด็นสำคัญประมาณนี้ค่ะ
ครับผม